สวัสดีครับ พี่ๆชาว Lineage ทู Mobile ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผม PWF Channel เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆนะครับมาดูจุดเก็บเวลฉบับ PWF นะครับ ว่าตัวละครของผมนั้นกว่าจะมาถึงเวล ห้าสิบ ได้ ผมเก็บเลเวลที่ไหนแล้ว มีเทคนิคในการเล่นยังไงบ้างนะครับ โดยตัวละครของผมนะ ไม่ได้มีอะไรมากมายก็เป็นตัวละครเหมือนกับที่พี่ๆเห็นเลยคือเล่น Seraphim Knight มาเลยนะครับผมแล้วก็มีอากาทิออนเป็นแมวแดง แต่จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ ไม่ได้ช่วยสักเท่าไหร่เลยรู้สึกนะ เอาละครับก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูจุดเก็บเลเวลกันเนาะก่อนจะชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผม PWF Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ แล้วก็ฝากไปด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม พี่ๆท่านใดที่มองหาร้านเติมเกมนะครับผมผมแนะนำเลยร้าน Richman Shop นั่นเองเติมถูกเติมไวถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมมีเกมให้เลือกมากมายนะครับผม แถมเติมบนเว็บมีส่วนลดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนสบายสูงสุดถึง สิบ เดือนเลยนะครับ แล้วมีเกมชั้นนำมากมาย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ at Richman Shop และเว็บไซต์ Richman Shop เลยนะครับผม ถ้าเติมเงินถูกไวต้องร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหานะครับแอปพลิเคชันที่ใช้ในการบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมแนะนำเลย LDCloud นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการบอทออนไลน์ได้ ซึ่งเราจะฝากข้อมูลของเราไว้บนคลาวด์นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะใช้งาน LDCloud อย่าลืมกดลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับผม อย่างที่พี่ๆทราบจากหน้าปกคลิปเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับผมมาดูจุดเลเวลแล้วเทคนิคการไปเลเวล ห้าสิบ ให้มันไวนะครับทำยังไงบ้าง อย่างแรกเลยครับผม พี่ๆจะต้องทำ quest หลักนะครับ ให้จบจอมเวทแห่งโอรอนนะครับผม ไอ้ quest หลักตัวเนี้ยมันจะมีชาวแก๊งช่วยเหลืออยู่ละ พี่เห็นไหมมันจะมีบอทอยู่ แนะนำว่าการจะทำ quest แต่ละครั้งไม่ว่าพี่จะทำอาชีพอะไรนะ เป็นพระเป็นดาบคู่เป็น snipe หรือว่าจะเป็นอาชีพอะไรใดก็ตามอ่าพวกนี้ช่วยพี่ได้หมดเลยนะครับ แนะนำตอนทำ quest ให้พี่เปลี่ยนเป็นพระ หรือว่าเปลี่ยนเป็น hunter ชุดขาวก็ได้นะครับ ค่อยมาแจมมอนพวกบอททั้งหลายพวกนี้นะครับ เพื่อให้ quest มันเสร็จไปถึงจอมเวทแห่งโอเลนนะครับ ซึ่งเมื่อเราจบ quest จอมเวทแห่งโอเลนนะครับผมเราจะเลเวลประมาณ สี่สิบ นั่นเองนะครับ เอาล่ะ พอเราเวล สี่สิบ นะครับ เราจะมีของอะไรบ้างนะครับ อย่างที่พี่รู้ครับ เกมนี้จะมีของจากจาก season pass นะครับผมเป็นวีรบุรุษคนแรกนั่นเอง ซึ่งในนี้จะมีของให้พี่ๆหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกำไลนะครับผม หรือว่าจะเป็นของเขียวต่างๆนะครับ จะมีให้หมดเลย หรือกำไลไวเวิร์นตัวนี้ก็มีให้นะครับ จะมีของเขียวหมด ให้พี่ทำของพวกนี้เป็นบวกสี่ให้หมดครับ พวกชุดที่มันแจกนะ เราใส่บวกสี่ให้หมดทุกอันครับ ประดับก็ใส่แบบไม่ต้องบวกไปนะครับ แล้วก็พยายามเก็บเวลไปเรื่อยๆ พอเราเวล สี่สิบ นะครับ จาก quest จอมเวทแห่งโอเลนถูกต้องไหม เราจะได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับอาวุธฟ้าบวกหกนะครับ trick ก็ง่ายๆแค่นี้เลย ซึ่งมันสามารถเวล สี่สิบ ถึงวันแรกได้นะ แต่ว่าพี่จะต้องใช้เวลานานมากๆ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ไหนที่ไม่มี bot ก็อาจจะลำบากหน่อย เซิร์ฟเวอร์ไหนที่มี bot ก็เกาะ bot ไปครับ แล้วชีวิตจะสุขสบายนะฮะ หลังจากเราเลเวล สี่สิบ ใช่ไหมครับ พี่ๆคงจะถามว่าเราเก็บเลเวลที่ไหนดีครับผม เมืองเกมนี้นะครับ ที่ที่เก็บเลเวลไวที่สุดนะครับผมนั่นก็คือดาบจาริเซ่ครับผม เมื่อดาบจาริเซ่เกิดจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ขาวๆนะครับ ซึ่งดาบตัวนี้มันเกิดทุก หนึ่ง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงนะครับผม และจะมีดาบตัวที่เกิด สอง ชั่วโมงถึง สี่ ชั่วโมงอยู่ สาม ที่นะครับ ก็คือตรงสวนกอก้อนนะครับผม และก็ระเบียงความตาย และก็หุบเขามังกรฝั่งตะวันออก ซึ่งฝั่งกีรันนะครับ จะให้ อี เอ็กซ์ พี สูงมาก ซึ่งถ้าเรามีเวลาหรือว่ามันขึ้นมาก็แวะมาตีกันนะครับ โดยกด teleport ไปได้เลยนะครับ หรือจะเดินมาก็ได้ แต่ว่าแนะนำ teleport ดีกว่าเนาะ ซึ่งใบ teleport นะครับ สามารถซื้อได้จากร้านค้ากิลนะครับ ใช้แต้มกิลประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอาละครับ จุดเก็บเลเวลแรกก็บอกไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับดาบกีรัน ถัดไปครับ ถ้าอยาก bot นอนเก็บเลเวลที่ไหนดี ที่แรกเลยนะครับ คือสวนกอก้อนครับ สวนกอก้อนตรงนี้มีของเยอะแยะมากมายนะครับ สามารถมา bot กันได้ ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้วิ่งเข้าไปในสวนแห่งกอก้อนเลยนะครับ วิ่งเข้าไปด้านในนี้เลยปุ๊บ เราเข้ามาครับก็จะมี monster แล้วก็ bot เยอะแยะมากมาย ซึ่งในนี้จะ drop ของฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็จะ drop พวกหินปาดนะครับ ก็แนะนำว่ามา bot ตรงนี้ก็ได้ ถ้า bot ไม่เยอะก็ bot ที่นี่นะ ถัดไปครับ ที่ที่ bot คุ้มค่าก็คือค่ายแพ็กแรมแห่งผู้ปล้นสะดมนะครับ ที่นี่ก็แจ่มเช่นกัน ซึ่งจุดสามารถได้ทุกจุดเลย มันจะมีตำราเรียกว่าออร่าแฟตอยู่นั่นเองนะครับ ถ้าใครสนแต่เวลไม่สนของก็มาทำเบกาได้ถ้ำเบกาไม่ค่อยมีของ rare สักเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าถ้ามาเก็บเลเวลที่นี่ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะครับสำหรับถ้ำเบกานะฮะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เก็บเลเวลได้นะครับ ถัดไปครับ ระเบียงแห่งความตายก็เป็นจุดเก็บเลเวลนะครับผม ซึ่งระเบียงความตายแนะนำว่าพลังป้องกันควรจะ หกสิบ บวกๆนะครับ ที่นี่ของ rare เยอะมากๆ หนังสือ skill ทีเด็ดทุกที่ครับ ที่เก็บเลเวลตรงนี้ก็ดีเช่นกันครับ ตรงนี้จะมีโซนิกตกด้วยนะครับผมที่เป็นตีไกลของอาชีพนักดาบคู่นะครับ แล้วผมก็จะพาไปที่ที่ทุกคนควรจะมาเก็บเลเวลนะครับ อยู่ได้ถึงเวล สี่สิบห้า เลยแล้วไม่ตายแน่นอนนะครับ เพราะว่าจุดที่ผมกำลังพาไปไม่มี monster ที่โจมตีก่อนนะครับ คือตรงนี้ ตรงนี้จะมี monster ประมาณ ห้าถึงหก ตัวนะครับผมถ้าไม่มี bot ปกติผมเก็บตรงนี้นะครับ ตอนที่ผมยังเวลไม่ สี่สิบห้า เนาะ ผมจะพยายามเก็บตรงนี้ครับ เราสามารถ bot ข้ามคืนได้เลย เพราะว่าตรงนี้ไม่มีมอนที่ตีเราก่อนนะครับ เป็นจุดที่เทพมากๆอีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ซ้ายสุดของระเบียงแห่งความตายนั่นเองนะครับผม ส่วนจุดอื่นๆก็ผมยังไม่ทราบนะ ลองดูก็ได้ครับก่อนที่เราจะ bot ให้เราเดินเฉี่ยวมอนดูก่อนว่า เอ้ย monster พวกนี้มันตีเราก่อนไหม ถ้ามันไม่ตีเราก็ bot ได้ครับ หรือถ้ายืนตรงนี้เนี่ยตัวนี้มันจะตีเราก่อนนะครับ หรือไม่ตีก่อน เราก็ลองดูครับว่าตรงไหน บอทได้บ้างไม่มีมอนตีก่อนนะครับ เพราะมอนตีก่อนมันจะทำให้เราตายได้นะครับ ที่ถัดไปครับที่ผมไปเก็บเลเวลหลักๆเหมือนกันนะครับ ถึงเวล สี่สิบห้า พอตัวละครเก่งขึ้นหน่อยสุสานมังกรนั่นเอง ซึ่งสุสานมังกรตัวนี้นะครับผมจะมีจุดที่เรียกว่าจุดเทพเลยก็ว่าได้นะครับ เอาละครับ ผมพาพี่ๆมาถึงจุดเทพที่ว่าแล้ว จุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ monster มีแค่หมอผีเวทมนต์เพลิงนะครับผมแล้วก็มีมังกรไก่ๆตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเหมาะกับการเก็บเลเวลสำหรับคนที่ของไม่เยอะมากนะครับ สามารถบอทข้ามคืนตรงนี้ได้ เพราะว่ามอนไม่เก่งเลยนะครับ ถ้าไม่อยากโดนมอนลุมเยอะแนะนำให้ขยับตัวละครมาฝั่งนี้นะครับ ยืนชิดฝั่งนี้ เราจะโดน monster ที่โจมตีก่อนแค่สองตัวเท่านั้น แล้วก็จะมีผีกระดูกเยอะแยะมากมาย ตั้งระยะบอทไว้ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับผม ให้โจมตี monster โจมตีก่อน แล้วก็ตีฉันนะครับ เพื่อให้เก็บเวลได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะไม่ตัวไหลไปตายนั่นเองนะครับผม อีกจุดหนึ่งครับ เป็นจุดที่หลังเรามี skill เวล สี่สิบห้า เป็นต้นไปแล้วกัน ก็ สี่สิบห้า ให้บอทที่จุดมังกรนะครับผมถ้ำเบก้า ค่ายพักแรมผู้ปล้นสะดมครับ สวนกอก้อนนะครับผม ถัดไปครับ ถึงเวล ห้าสิบ เราบอทที่ไหนครับ นั่นก็คือปากถ้ำนะครับผม ที่นี่ก็เป็นจุดเก็บเลเวลที่ชั้นยอดเช่นกันนะครับ ซึ่งจะมีจุดเยอะมากๆนะครับ จุด spot เยอะมากสำหรับที่นี่ ถ้าใครไม่ได้ทำตัวละครเยอะมากผมแนะนำว่ามายืนฝั่งนี้จะดีกว่า แต่ถ้าใครทำตัวละครมาเก่งมากๆก็สามารถยืนได้ นั่นก็คือมุมขวาทางนี้นะครับ เป็นจุดที่เก็บเลเวลที่ผมใช้มาจนถึงเวล ห้าสิบ เลย ผมไม่อยากไปแย่งที่กับคนอื่นเนาะ ผมก็เลยมายืนตรงนี้ ตรงนี้ monster จะไม่เยอะมากครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ทำของเยอะจนเกินไปนะครับ หรือถ้าใครคิดว่า เอ้ย ผมทำของมาเยอะก็จะมีจุดที่แนะนำอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับ เอาละครับ ใครที่ทำของมาเยอะมากๆ ผมแนะนำให้ยืนเป็นจุดนี้นะครับ จุดนี้จะเป็น monster เยอะมากๆนะ เลเวลไวที่สุดแล้ว ในหุบเขามังกรนะครับ ผมเท่าที่ผมไปลองมานะ จุดตรงนี้คือไวที่สุดแล้วนะฮะ แล้วก็ขยับมานิดนึงแบ่ง monster นิดหน่อยก็สามารถยืนฝั่งคนที่ยืนตรงนี้ได้นะครับ ก็ได้มอนเยอะเช่นกันนะฮะ เป็นสองจุดที่รู้สึกว่าเวลไวมากๆนะครับ หรือว่าจะเราจะลองหาที่เองก็ได้ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าตรงนี้จะไม่มีของ rare เพราะว่านักรบโครงกระดูกมันไม่ให้ของที่ดีเท่าที่เราต้องการนะครับ เอาละครับ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยสำหรับจุดเก็บเลเวลนะครับ ฝั่งเมืองกีรันหรือว่านอก map นะครับ เดี๋ยวถัดไปผมจะพาพี่ๆเข้าไปในถ้ำอันทราสกันดีกว่า ว่าถ้ำอันทราสนะครับ มีจุดเก็บเลเวลที่ไหนที่มันแจ่มๆว้าวบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องกด Time Stone เนาะ เพราะเวลาหมดละ ผมบอกเลยว่าที่ถ้ำอันทราสนี่คือเวลไวที่สุดแล้วนะครับ ใครที่มีเวลา ห้า ชั่วโมงแนะนำว่าให้เข้าถ้ำอันทราสไปเก็บเลเวลนะครับ แนะนำว่าถ้ำชั้นที่หนึ่งเลเวลไวที่สุดครับ ไม่แนะนำให้ขึ้นถ้ำชั้นที่สองสักเท่าไหร่นะ เอาละครับ จุดที่เก็บเลเวลไวนะครับ เท่าที่ผมหาเจอจะมีอยู่แค่ไม่กี่จุดนะฮะ ให้เรากดวิ่งหาที่ไปก่อนนะ เอาละครับ เราก็มาถึงนะครับ จุดเก็บเลเวลที่ไวปีปาร์ตมากนะครับผม ก็จะมีจุดตรงนี้นะครับ ที่เราสามารถยืนได้หนึ่งคนนะครับ จะได้ monster ฝั่งตรงนู้นด้วยฝั่งตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะเก็บเลเวลไวมาก ซึ่ง monster ที่นี่เป็นธาตุมืด แนะนำใส่แหวนแห่งความมืดและก็กางเกงด้วยนะครับผมไม่งั้นอาจจะตุยได้นะครับอ่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับขยับมานิดเดียว ตรงนี้ผมจะยืนของผมทุกวันเลยวันละห้าชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นจุดตรงนี้เลยนะครับ ทางขึ้นชั้นสองนิดนึง ตรงห้องนี้ทั้งห้องสามารถเก็บเลเวลได้นะ จริงๆก็จะมีจุดอื่นอีก แต่ผมคิดว่าจุดนี้น่าจะไวที่สุดแล้วนะครับสำหรับถ้ำอันทราชชั้นที่หนึ่งนะครับ ส่วนชั้นที่สองก็มีเช่นกันแต่ว่าผมยืนไม่ได้ก็ไม่แนะนำให้ไปสักเท่าไหร่นะอ่ะหรือว่าพี่จะขยับมานิดนึงมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีฝั่งพี่โอโอตรงนู้นเนาะก็จะเป็นจุดที่เก็บเลเวลไวอีกเช่นกันนะครับผม ก็หมดไปที่เรียบร้อยสำหรับถ้ำอันทราชนะครับ ถ้าใครอยากได้คอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ วันนี้ผมพี่ ดับเบิลยู เอฟ Channel ก็มาแชร์เทคนิคการเก็บเลเวลในฉบับของผมเองที่เก็บตั้งแต่เวลหนึ่งถึงห้าสิบ ผมอยู่จุดไหนเก็บตรงไหนบ้างนะครับ พี่ๆก็สามารถนำไปปรับใช้ตามได้นะครับ ตามที่พี่ๆสะดวกเลย ส่วนวันนี้นะครับผมพี่ ดับเบิลยู เอฟ Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าพี่ชอบคอนเทนต์อย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมพี่ ดับเบิลยู เอฟ Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ส่วนวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ ตายห่าเลย บ๊ายบาย